เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank 128 ดาวนะครับกับแวนนะครับผมเป็น carry ที่คนไม่ค่อยเล่นนะตั้งแต่ 50 ดาวขึ้นไปเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่เห็นแวนกันแล้วนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็เอามาแก้ทางฮายาเตะแล้วก็เอามาแก้ทางซูเปอร์แมนนะครับผมเพราะว่าแวนมันมี CC จุกจิกนะครับ เล่นสายนี้นะครับเป็นสาย critical ตีเร็วนะครับผมไม่ใช่สายเวทนะครับนี่คือใช้ rune คี16นะครับผมแล้วก็พลังแฝงรวยเร็วนะครับ
One shot, one kill.
เพราะว่าเกมนี้เรามีแก๊กด้วยแหละผมก็เลยกล้าเอามานะถ้าสมมติว่าไม่เป็นแก๊กเนี่ยผมก็จะไม่เอาแวนมานะครับเพราะว่าแวนมันจะเล่นยากไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ แนะนำเล่นคู่กับแก๊กเนี่ยเล่นง่ายอยู่นะ สำหรับแวนนะครับผม มาเราก็จะฟาร์มไปก่อนครับ ผมก็จะรีบเอาดาบไฟฟ้าให้เร็วที่สุดนะครับคือแวนเนี่ยถ้าได้ดาบไฟฟ้าเนี่ยมันจะเริ่มเก่งทันทีเลยนะครับผมมันจะตีเร็วมันจะมีแบบคริม่วงอะไรประมาณนี้นะมี damage เวทอยู่แล้วนะครับแวนชิปเป่งแล้วครับผมดูเหมือนว่าผมจะงานงอก ไปแล้วครับ โอ้โหแก๊กถ้าดึงโดนบอกเลยว่าเมื่อกี้อาจจะมีศพนะครับ นี่ เราก็ รอไปก่อนนะครับผม เดินกับแก๊กเดินกับแก๊ก ถ้าแก๊กดึงโดนผม stun แล้วผมก็จะซอยทีนะครับผม ถ้ามี ulti ก็ยิง ulti อัดหน้าไปหนึ่งที เรา stun ชงให้แก๊กดึงสวยๆเพื่อน ต้องแบบนี้ดีครับกิตแบดบัตต้องได้ first blood ครับผมเอาแล้วไง คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีฮายาเตะนะซึ่งฮายาเตะเนี่ยมันแก้ทางได้โดยการใช้โจ๊กเกอร์ใช้แวนพวกนี้นะครับ แก๊กบอกว่าแข็งแกร่ง อะไรแข็งแกร่งเพื่อน โลลิออนแข็งแกร่งอ้าวก็มาดีครับ เราก็จะเดินตามแก๊กไปเรื่อยๆนะครับคือสายนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเก่งจริงนะสำหรับแวนสายคีนะครับ
One shot, one kill.
ลอริออนแข็งแกร่ง
An ally has been defeated.
โอ้โห เฮ้ยเรา stun ให้ stun นี่ก็เหมือนเป็นการชงให้แก๊กดึงง่ายเหมือนกันนะ
An ally has been defeated.
เพราะว่าเรา stun ปุ๊บแก๊กก็ดึงได้เลยนะครับผม ไม่ต้องมานั่งแบบว่าใช้ดวงสุ่มดึงอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ย
I've got my way.
ผมก็จะเล่นยากนะครับ แก๊กบอกว่าเดินกับ carry ดีตัวขาตายโดนแล้วว่ะผมโดนชิปเป่งแล้วครับผมโดน โอ้โห
You have been defeated.
เรียบร้อยตัวขาตายผมแก๊กบอกว่าตายแล้ว มาเกมเริ่มตาม รีบตีเพื่อนรีบตี มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว ช่วงนี้นี่วอลขาดโลมก็ฮิตนะครับ ในช่วง100ดาวเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ค่อยสู้กันนะในช่วงแบบ5นาทีแรกนะครับมันจะเริ่มแบบฟาร์มไปก่อนนะ เฮ้ยซุปมาซุปมาโดนโอ้โห ulti อัดหน้ามาหนึ่งทีนี่ไงเขาเรียกว่าตัวหนาก็แตกครับผมอย่าอยู่ใกล้แวนผมต้องเพนผมตี ผมได้มา3 kill แล้วครับตอนนี้แต่ดูเหมือนว่าทีมงานเราจะตายหมู่นะครับ
Double kill.
เดี๋ยวผมก็จะได้บิดเบดแล้วนะ
Enemy double kill.
นี่ เริ่มหยาบนะครับ รู้สึกว่าฝั่งเรา จะสู้ไม่ได้นะครับผม มา ผมก็จะ รีบฟาร์มนะครับ
Keep an eye on our might golem.
โอเคไฟฟ้ามาแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็จะฟาร์มง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มี damage มากขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม เราเริ่มซอยเร็ว แต่เราก็ยังตี creep เบาอยู่นะเราต้องได้ดาบ creep ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือการเคลียร์ creep ของแวนเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะ โอ้ยม้ามายิง ulti ไปหนึ่งทีขี่ม้า ลงม้าไม่ทันนะดีวอขาด นี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่าแวนเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ ถ้าเอามาถูก comp นะครับผม เริ่มตีเร็วมากๆแล้วนะ
Ultimate.
เดี๋ยวผมต้องรอเคลียร์ wave ด้านล่างก่อนนะครับ คือถ้าสมมติว่า เราทิ้ง wave ด้านล่างไปตอน5นาทีเนี่ยไฮยาเตะมันซอยป้อมไปเดียว เราเสียป้อมไปเลยนะครับผม
An ally has been defeated.
โอ้โหคุณบิดโอ้โหมันมีล้างว่ะ โอ้โห
Enemy double kill.
เสียเชิงว่ะเพื่อนๆมันมีล้างว่ะมันเอาเพลไฟมาวะเนี่ย
Shut down.
แก๊กมากับผมเฮ้ผมบอกเลย แก๊กเดินกับผมผมบอกเลย นายเดินกับผมนี่มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น
Defeated.
เชื่อเรารอแล้วอันติ รอเลออนแข็งเก่งอันติว่าวไปหนึ่งที แก๊กดึงสวยซาตัน นี่แน่ อันติอัดหน้าอย่าให้มันลงมาเพื่อน เดี๋ยว มันเริ่มยืนไม่ไหวนะ บนนะ เราพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะเพราะป้อมล่างเราแตกไปแล้วนะครับ คือถ้าผมเดินกับแก๊กเนี่ย มันสู้ได้นะครับผมนี่ไงดึงสวยมากเราอันติโอ้โหอันติใส่ลิปโป้เฉยนี่ไง นี่ไงครับ400โกชัดดาว ตอนนี้เรารวยแล้วนะผมบอกเลยแวนสายคี ดาบคีได้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นสลิงสติงนะครับผม เพิ่มอัตราการตีเร็วแล้วก็อัตราคีอีกทีหนึ่งนะ เล่นป้อมกลางได้นะอย่างนี้นะครับ เอาไหมเอาอาร์บิซอลดราก้อนก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราตีคีธรรมดา900นะครับคีเวท1,000นะ เดี๋ยวรอให้แก๊กมาดึงนะครับ ดึงโดนอยู่สวยๆโอ้ยมีฟิกดูด ตี โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหแก๊กล้างสวยมาก เมื่อกี้นี่เราตีฮายาเตะ คีเวทพันกว่านะครับ คีเวทจะแรงกว่านะครับผมพอเวลามีบิสเบดนะ กลับบ้านเติมเลือดนะครับ
Wisely.
เดี๋ยวเราไปเดินตามแก๊กดีกว่านะครับ
Ultimate.
คือในแรง100 ดาวเนี่ยเอาตรงแก๊กก็เป็นตัวหนึ่งที่ฮิตนะช่วงนี้นะครับ เริ่มฮิตมากเหมือนกัน โอ้โหดูสวยอันตีอัดหน้าครับผม นี่เห็นไหมเขาเรียกว่า แก้ทางซูเปอร์แมนเหมือนกันนะสลับแวนนะครับ ซีซีมันเยอะเนาะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย ลิโป้ว่ะ ลิโป้ว่ะ stun ไปโอ้โหลิโป้มันอึดอัดตีอัดหน้าไป
Destroyed a tower.
โอเค เราเกือบตายเหมือนกัน
Enemy double kill.
แต่จบเกมต้องรอดูนะครับว่าผมทำ damage เท่าไหร่นะ
Enemy has been defeated.
แต่ตอนนี้นี่เราขี้แรงมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมเจาะเป็นมุลานะถ้าได้สลิงสติงนะครับ
I've got my way.
ใกล้ได้สลิงสติงแล้ว ป้อมล่างเพื่อนป้อมล่าง เล่นเลยเล่นเลยสลิงสติงมาแล้ว ยังไงซูเปอร์แมน stun ไปดีไม่ต้องบินเอง flicker แล้วด้วย
Your team has destroyed a tower.
ฆ่ามันตัวเล่น มันหนีไปแล้วนะครับ ผมต้องกลับบ้านก่อนนะ ต่อไปออกเป็นมุลาดีกว่านะครับตอนแรกที่เซตไว้เป็นดาบดูดเลือดนะแต่แบบว่าต้องเอามุลานะครับไม่งั้นตีไม่เข้านะ
One step ahead.
ด้านบนฮายาเตะยังไงฮายาเตะจะตายโอ้โห
Enemy has been defeated.
นั่นคือฮายาเตะยอมตายกับเอเลนดอร์นะไม่ยอมวิ่งมาให้ผมฆ่านะครับ มันเห็นผมมันเดินกลับไปเลย นี่ม้าจะไปไหนเรามีซีซี แก๊กดึงมา โอเค โอเคจับลิโป้ได้เราซอยลิโป้โอ้โหคีเวท800คีครั้งละ800นะใส่ลิโป้นะครับคีเวทนะ แล้วคือตีอย่างถี่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมซอยป้อมก่อน โอเคเดี๋ยวเราเล่นป้อมบนได้นะครับ
Destroyed a tower. Onslaught.
มา รอเลยแก๊กถ้านายดึง เราฆ่าทันที ฮายาเตะม้า วอขาดดึงอันตีอัดหน้าไปโอ้โห เฮ้ยเอาโหมีฟิกดูด โอ้โหเราขี้ฮายาเตะโคตรแรงเลยครับ แวนกี่ดาวแล้วเมื่อกี้เขาถามใช่ไหม300ไป300 ดาวก็คงติดกอเลียไปแล้วนะครับ แกบอกว่ากวน มา ผมก็จะ เนี่ยพอเวลาเรา เล่นดาวเยอะๆเนี่ยมันต้องเล่น safe พอสมควรนะครับมันจะแบบไปเดินค่าๆล้ำๆไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเขาก็สวนได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเดินตามแก๊กตลอดนะครับผม ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้โอ้โหดึงสวยอีกเอาโถ ulti โอ้ my god เมื่อกี้ผมกด ulti แบบกดแล้วให้มันยิงเลยไงแบบให้มันระบบ auto ยิงให้เลยนะครับไปยิง creep เฉยเลยแม่ง ซูเปอร์แมนอยู่ด้านล่าง ยังไงโอ้สวยจัด stun ให้เอา โอเค
An enemy has been defeated.
CC จุกจิกนะครับ
Hang on, I'm on my way.
ดึงไหม ดึงโดนอีก ulti ไม่พลาดรอบนี้โอ้โห
Bloodbath.
ลอเลออนแข็งแกร่ง ลุยเพื่อน อุ้ยบอกเลยเมื่อกี้ถ้าดึงโดนนี่มีศพอีกนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ไปเพื่อนเราว่าเราจบบ้านได้เลยนะได้มูลามาแล้วด้วยนะครับ
Destroyed a tower.
โอ้โหดึงมาโดน ulti อัดหน้าล่างหายครับผม ไปฆ่ามันโอ้โหเรียบร้อยจบเกมครับ นี่เห็นไหมแวนเนี่ย carry ที่แบบ เอาจริงมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น carry แบบไม่ใช่เกรดดีนะครับเป็นแบบเกรดทั่วไปนะสำหรับแวนนะตอนนี้นะครับไม่ได้ติด meta นะ129 ดาว MVP จากแวนครับผมทำ damage 31คิดดูสายนี้นี่ damage แรงนะครับผม ก็ถือว่าทำไปเยอะนะลอเลออนเม็ดส้มด้วยนะครับ นี่เล่นเซตนี้เลยนะแวนสาย cri นะครับผม ตีไป 92,000 damage ลอเลออนกี่เกมเนี่ยลอเลออน 2,300 เกมนะครับ ก็ main ลอเลออนจ๋าอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวทางการเล่นแวนสาย cri นะครับผมเก่งนะถ้าเล่นกับแก๊กนี่คือเก่งเลยนะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ